กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของคุยนอกทำเนียบนะครับวันนี้คุยเรื่องข้อเท็จจริง MOU ไทยกัมพูชา 2543 คุยกับท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรซึ่งปัจจุบันท่านเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะครับเอ๊ะเอาผู้ว่ากทมมาคุยเรื่องแผนที่นะ ต่อครับท่านผู้ว่าท่านคุณชายต่อนะ
ครับ
ขณะนี้ที่เป็นอยู่ผมเข้าใจว่ามีการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไป3 ครั้งแล้วก็จะทำเป็นร่างข้อตกลงกรอบที่จะไปเจรจาทำอะไรเนี่ยเข้าสภาแล้วปรากฏเขาถอนเรื่องออกไปใช่โยงอันนี้ไหมไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่ครับยัง นั่นเป็นในเพียงส่วนเดียวของการดำเนินการของกระบวนการเท่านั้นนะครับยังไม่ใกล้เสร็จเลยครับ
ครับ
เพราะยังไม่ผ่านขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกที่ตกลงกันไว้ทางด้านเทคนิคนะครับคือการสำรวจ
ครับ
เขตแดนหลักเขตแดนเดิมซึ่งมีอยู่73เขตแดนนะครับ
ครับ
เพิ่งเจอเพียง48นะครับ
ก็ต้องทำให้ครบก่อน
นี่ยังอีกห่างไกลครับแต่ที่กระทรวงการต่างประเทศขอมาก็เพียงรู้สึกว่าแค่ว่าขอให้หาความเห็นชอบว่าสิ่งที่ดำเนินการไปแล้วเนี่ยก็ ไม่มีปัญหาอะไรเท่านั้นเองนะครับยังอีกห่างไกลครับยังไม่มีปัญหา
ไอ้ตัว MOU อันนี้เนี่ย มันไปโยงกับเรื่องผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่อง คนกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาในอาณาบริเวณที่เป็นรอบๆปราสาทพระวิหารใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีมาตั้งบ้านเรือน ทำของเสียอะไรลงในคูคลองอะไรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่จะมาแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยหรือเปล่าตอนนั้น
ใช่ครับจริงๆแล้วนะถ้าพอเรา ทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะใช้สนธิสัญญาเป็นพื้นฐานในการเจรจาเนี่ยนะครับ มันจะเห็นได้ทันทีว่าปัญหาเนี่ยมันสามารถแก้ไขได้และก็ผมเชื่อว่าฝ่ายไทยได้เปรียบด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
เพราะว่าในสนธิสัญญาเดิมเนี่ยจันปันน้ำคือเส้นแบ่งแยกระหว่างกันแม้แต่ศาลโลกยังไม่กล้าพิพากษาเลยว่าที่ดินที่มีการอ้างพื้นที่ที่มีการอ้างสิทธิ ทับซ้อนเนี่ยนะครับเป็นของกัมพูชาเขาให้แต่เขาพระวิหารอย่างเดียวดังนั้นเนี่ย
ครับ
MOU นี้มันเปิดโอกาสให้เรายืนยันสิทธิของเราในเรื่องของพื้นที่ที่มีการอ้างสิทธิทับซ้อน
ไอ้
4 กว่ากิโลตารางกิโลเมตรครับ
4.6 ตาราง
ครับ
ไอ้ส่วนของ 4.6 ตารางกิโลเมตรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจไม่ตรงกันก่อนที่จะมี MOU ฉบับนี้พอพูดอย่างนี้ได้ไหมครับ
แน่นอนครับ ก็เป็นพื้นที่ที่มีการอ้างสิทธิทับซ้อน เขาอ้างมาเราก็อ้างไปแต่ผมเชื่อครับถ้ามีการสำรวจ
ครับ
แล้วก็ปักปันตาม แนวทางของสนธิสัญญา
ครับ
เรามีสิทธิ์มากกว่าเขาครับ
แล้วคราวนี้ที่คนที่เขาวิจารณ์ว่าโอ้มันทำให้ประเทศชาติเสียประโยชน์ตอนนั้นพรรคประชาธิปัตย์ไปทำอย่างนั้นมัน
ไม่ได้เสียอะไรครับ
เหตุผลที่เขา
MOU นี้เป็นเพียงกรอบที่จะทำความดำเนินการในการ ปักปันและสำรวจและปักปันเขตแดนเท่านั้นไม่มีการได้เสียได้ใครฝ่ายใด เสียเปรียบได้เปรียบตรงกันข้ามผมไม่อยากพูดนะครับแต่จำเป็นผมในอดีตผมไม่กล้าพูดแต่เราได้เปรียบ3อย่าง 3 เรื่องครับ1เราดึงเรื่องสนธิสัญญากลับมาได้แล้ว ไม่ดังนั้นเนี่ยเราไม่อยู่ภายใต้ร่มเงาของความไม่ถูกต้องของคำพิพากษาศาลโลก
ปี 2505
ใช่ครับ 2505 2เราเปิดโอกาสให้เราสามารถ
ครับครับ
แก้ไขปัญหาพื้นที่ทับที่มีการอ้างพื้นที่ทับซ้อนสิทธิทับซ้อนได้ โดยที่เรา ได้เปรียบในเรื่องนี้ผมเชื่อว่าได้เปรียบในเรื่องนี้ 3 ข้อ 5 ของ MOU เนี่ยพูดถึงเรื่องการที่ชาวกัมพูชาเข้าไปมีสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ที่มีการอ้างสิทธิทับซ้อนมีการตกลงกันว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพเดิม
ครับ ผมขออนุญาตอ่านให้ฟังนะฮะเพื่ออำนวยความสะดวกในการสำรวจตลอดแนวเขตแดนทางบกร่วมกันเป็นไปอย่างประสิทธิผลหน่วยงานของรัฐบาลกับเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานเหล่านั้นจะงดเว้นการดำเนินการใดๆที่มีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของพื้นที่ชายแดนเว้นแต่จะเป็นการดำเนินการของคณะอนุกรรมาธิการเทคนิคร่วมเพื่อประโยชน์ในการสำรวจและจัดทำเด็กขาด
นะครับ ใช่ครับ นั้น 4.6 กิโลนี้ไม่มีใครเข้าไปปลูกสร้างอะไรได้อีกเพิ่มเติมเลยแต่ไม่เป็นไปตามนั้นครับเพราะว่ามีการยิน
เพราะ
ไม่มีการประท้วงหลังจาก รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ได้หมดวาระไปแล้วนะครับหลังจากนั้นไม่มีการประท้วงครับกองกำลังสุรนารีได้ รายงานเข้ามาที่รัฐบาลต่อมาก็ไม่มีการ
ปี 44 45 46 47 48 49อะไรไม่มีการประท้วง
ประท้วงครับ
เพราะ
แล้วไม่ใช่ความผิดผมครับ
ผมอธิบาย
ผมเป็นสสฝ่ายค้านไปแล้ว
เดี๋ยวอธิบายใหม่ทีหมายความว่าหลังจากทำอันนี้เนี่ยโดยผลของ
ถ้ามีสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติม
ตามบันทึกทำไม่ได้
มีการสร้างเติมเพิ่มเติมเนี่ยทำไม่ได้ต้องถอนเลยครับ ทีนี้กองกำลังสุรนารีรายงานมาแล้ว
กำลังสนุกเดี๋ยวสิโอ้โหคุณอย่าเพิ่งขอเวลา1 นาทีนะอาจารย์ รวมทั้งไอ้สร้างถนนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับทุกอย่างเลยครับสภาพเดิมครับเปลี่ยนแปลงสภาพเดิมไม่ได้ครับ
โอ้โห
ดังนั้นผมมองว่า MOU ฉบับนี้เนี่ย คงไม่มีความตกลงไหนเป็นเลิศนะครับแต่ MOU นี้ผมคิดว่ารักษาผลประโยชน์ของเราได้ดีที่สุดแล้วครับส่วนว่าอะไรจะเกิดขึ้นในการเจรจานั้นอีกเรื่องหนึ่ง
โอ
นะครับหลังจากนั้น
เคเอาละครับแหม มีสักชั่วโมงก็จะดีนะครับท่าน
ต่อก็ได้นะครับ
แต่ยังไงวันนี้ต้องว่ากันด้วยคนนี้คิดว่าคงจะมีความเข้าใจเรื่อง MOU ปี 2543 ชัดขึ้นแต่ผมก็เสียดายเวลานะครับที่จริงอยากจะถามท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศอีกแต่ว่าเวลามีแค่นี้คุยนอกทำเนียบคืนนี้ผมกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
นี่ครับ